ยนอังหลดแถวตรงหนึ่งสองสามสวัสดีครับวันนี้หนูและเพื่อนเพื่อนจะมาเต้นประกอบเพลงสาวลำซิ่งให้การแสดงความยินดีกับพี่อนุบาลสามขอเชิญรับชมได้แล้วครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ เอาวันนี้คนไหนเต้นเต็มที่ครูหวานให้100กระสอบ ขนมนะคะไม่ใช่อันอื่น วันนี้มาเพียบเลยนะคะเพราะว่าผู้ปกครองมา เอาใช่ ใช่ช้า โอ้เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะ น้องเปรมไม่เล่น
ทางเดินชีวิต เหมือนกลองตีผิดจังหวัด ต้องเต้นไปตามปัญหา ที่กระหน่ำซ้ำเติมทุกสิ่ง ท่ามกลางแสงสี อยู่บนเวทีลำซิ่ง ยังบ่ดีกว่าชีวิตจริงสาวน้อยลำซิ่ง เป็นเจ้าหญิงในใจคนจน
อ้าวเต็มที่เลยค่ะเต็มที่เลยค่ะ
ปัดรอยมนที่เปื้อนมนแก้มแดง เติมฝุ่นข้างหลากสีแสงลีลา เสียงกลองดังผสมพิณแคนบ้านนาซุปเปอร์สตาร์ได้เวลาทำหน้าที่ ออกหน้าเวทีเต็มที่ทุกลีลา สมมุติเอาว่าเป็นนางฟ้าราตรี ลืมหยดน้ำตาไว้ที่หลังเวที ในค่ำคืนนี้ ที่ สาวลำซิ่งสุดๆจริงสิ่งเธอนั้นเธอรำกลองเธอนำทำได้ทุกสิ่ง เป็นเจ้าหญิงลำซิ่งของชาวนา เป็นนางฟ้าที่ได้มาจากสวรรค์ ลงจากเวทีสาวคนนี้คือสวรรค์ มนให้ลืมงานแต่ใจนั้นอย่าเกินเลยมนให้ลืมงานแต่ใจนั้นอย่าเกินเลยได้เด้อได้เด้อได้เด้อเด้อได้เด้อ สาวลำซิ่งสุดสุดจริงสิ่งเท่านั้น
ร้องด้วยค่ะร้องด้วยดังๆ
นำทำได้ทุกสิ่ง เป็นเจ้าหญิงลำซิ่งของชาวนา เป็นนางฟ้าที่บ่ได้มาจากสวรรค์ ลงจากเวทีสาวคนนี้คือลูกหลาน ไม่ให้ลืมงานแต่ใจนั้นอย่าเกินเลย ไม่ให้ลืมงานแต่ใจนั้นอย่าเกินเลยได้เด้อได้เด้อได้เด้อเด้อได้เด้อ ลงเอ่ยพระเอกในชีวิตจริง สาวลำซิ่งลาวสิหัวจำเบอร์
น่ารักมากเลยเนาะ
มาใช้เต็มที่จนกว่าชีวิตจะลงเอยพาสิ่งลำเตยลบรอยเจ็บในหัวใจพาสิ่งลำเตยลบรอยเจ็บในหัวใจ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะการแสดงจบลงไปแล้วอย่าเพิ่งลงนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีผู้ใหญ่ใจดีวันนี้มามอบรางวัล คนไหนเต้นน้อยได้น้อยนะหวานว่าแล้วคนไหนเต้นเยอะจะได้เยอะนะคะขอเรียนเชิญอาจารย์เพ็ญรัตน์ดวงคุณสานะคะกรรมการการศึกษาโรงเรียนอนุบาลนิลวรรณนะคะขึ้นมามอบรางวัลให้กับนักเรียนนะคะขอเรียนเชิญค่ะ